กราบสบายดี มื้อนี้ก็มาอยู่ในช่องไม้บ่าวลาวคือเก่าเนาะท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมากินข้าวนำกันเนาะ มื้อนี้เฮาก็ซื้อก้อยขมมาเนาะท่านผู้ชมเนาะ เป็นก้อยขมแซ่บๆเนาะ บ่ได้กินเหิงแล้วเนาะ ก็เลยคิดอยากเนาะ มา มาครับทุกคน มากินนำกันมา ข้าวก็คือสิบ่แซ่บดอกว่ะ ข้าวบูดแม่ใหญ่นั่นยังไงก็ มาครับ ข้าวบูดก็กินได้ตอนนี้ แซ่บๆ นี่ลูกโดดเนาะ แถมลูกโดดมาให้นำ คำใหญ่ๆ ลาบเลือด แซ่บคือเก่า แบบว่าเวลาเฮาไปซื้อแล้วเขามักอุ่นข้าวเย็นให้เฮานะ กินได้อยู่ครับ หากแต่ว่าก้อยนี่แซ่บแฮง แบบอีสานเฮา มาครับ กินข้าวนำกันกับบ่าวไม้มา กินคนเดียวคือเก่า อยู่คนเดียวนอนคนเดียวเนาะ เดี๋ยวบ่าวไม้สิเฮ็ดคำใหญ่ๆ อีกคำหนึ่ง ตับแดงๆ นี่ครับ มา ยัดผักบุรพาเข้าไปนำ คุยอยู่ แซ่บครับ ถืกอยู่ร้านนี้บ่แพง ก้อย 60 บาทเนาะ ข้าวเหนียวก็ห่อละ 10 บาท บ่าวไม้ซื้อมาสองห่อ ย้านกินบ่เบิด หลายหลายอยู่ แต่ว่ามื้อนี้ข้าวคือสิเป็นสีๆ คือข้าวเย็นเนาะ ย้านลาวอุ่นข้าวเย็น ฮ้อนอยู่แต่ว่ามันหนัก ผักสู้ แซ่บคือเก่า จ้ำ มักจ้ำก็จ้ำเนาะ ผู้ใดมักคุยก็คุยเนาะ แต่ว่ากินคนเดียวดอก เบิ่งคลิปแล้วก็ โอ้ย น้ำลายไหล คิดอยาก ซื้อมากินแล้วก็ย้านกินบ่เบิดอยู่นี่ คนเดียว กินเบิดก็ถิ่มซื่อ ซด ผู้ใดมักซดก็ใส่พริก พริกลูกโดดลาวแถมมาให้นะเนี่ย คำใหญ่ๆ คำโอะๆ นะครับ เบิ่งแต่บ่าวเหิน บ่าวเหินกับ เอานะ บ่าวเฒ่าเนาะ งัดผักสู้ตามลงไป พยายามขั่วเด้อครับ แต่ว่าข้อยอยากกินซื่อๆ แบบมันก็กินกับหนังดิบ หรือใส่เลือดบ่หลายนี่พอดี พอดีงามครับ สิใส่อ่องผักเลยเนาะ เฮ็ดคำโอะๆ ของบ่าวโจ โจชาแนล ลาวมักเว้าว่าเฮ็ดคำโอะๆ ลาวกินซอยจุ๊เด้ เฮาก็สิเฮ็ดโอะๆ คือลาว เฮาบ่ได้ซอยจุ๊ เฮาก้อย ก้อยขม ก้อยขม เฮ็ดโอะๆ เฮาก็ได้ ยัดบ่าวเหิน เริ่มอิ่มแล้ว เสียดาย เสียดายซื้อก้อยดิบมา กินบ่เบิด มันบ่คือก้อยขั่ว ถ้าก้อยขั่วมันไค เฮาเก็บไว้กินได้ ก้อยดิบมาแล้ว เผ็ดเนาะ กินข้าวอิ่มแล้วกินน้ำเย็นเนาะ นอนเลย สบาย อยู่คนเดียว น้ำเปล่าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ เสียดายเด้ว่ะ ข้าวเหนียวก็เบิดห่อหนึ่ง อิ่มละ บ่าวไมบ่ได้สู้กินแนวนี้นะ ส่วนมากต้มมาม่าแล้วก็แล้ว ยามมื้อแลง กินต้มมาม่า กินโจ๊ก แล้วก็แล้ว บ่ค่อยกินข้าวแลง กินน้อย กินบ่หลาย การบริหารเงินเดือนนี่สำคัญนะครับ สิไปกินแต่แนวดีๆ คู่คาบบ่ได้ อย่างน้อยเราก็กินจักสองคาบซะ คาบแลงก็กินมาม่าไป คาบแลงมาม่า อีกสองคาบก็กินข้าว ไปกินมาม่าเบิดสามคาบบ่ได้ครับ ตาย เคยเฮ็ดเบิดแล้วนะ เรื่องที่ว่าสิแบบ สิเก็บออมเงินแนวใด เงินเดือน 300 400 สุดท้ายก็ได้สุดก็คือกินข้าวสามคาบ อีกคาบหนึ่งก็กินมาม่าได้ อันนี้เฮ็ดได้ กินตอนไหนก็ได้ สิกินตอนแลง ตอนแลงกินข้าว ตอนเช้ากินมาม่าก็ได้ ในสองคาบมันต้องมีข้าวนำ บ่ซั้นตาย แบบร่างกายเฮามันสิอันนั้นเอง มันสิบอกเฮาเองว่าแบบ เฮาต้องกินข้าวเวลาใด เวลาใดหั้นนะ เพราะว่าบ่อนบ่าวไมเฮ็ดงานมันกินข้าวบ่เป็นเวลาเด้ครับ แล้วแต่ไผอยากมันก็กิน คือกิน แต่ว่าเราต้องบริหารเงินให้เป็น สิไปกินข้าวคู่คาบหั้นบ่ได้เงินดอกครับ ข้าวกล่องหนึ่งก็กล่องละ 60 บาท ไข่ดาวก็ 70 บาทเนาะ ข้าวกล่อง บ่ได้ ต้องใช้เงินให้เป็น ถ้าถามว่าเป็นหยังคือบ่ซื้อหม้ออิหยังกระทะมาเฮ็ดกับข้าวกินเองอยู่ห้อง ห้องบ่าวไมอยู่บ่ใหญ่เด้อครับ ห้องน้อยๆ เนาะ ถ้าสิซื้อมาเฮ็ดกินอยู่ห้องสินอนได้บ่ นอนบ่ได้ดอกครับ เหม็น เฮาก็มีแต่ว่าซื้อกับข้าวเข้ามากินเอา ถ้าว่าซื้อของแห้งก็ไคแหน่ แบบอย่างน้อยเฮาก็ได้กินสองเวลา สมมุติว่าเฮาซื้อพวกหมูทอด ปลาทอดมาแนวนี้ เฮากินบ่เบิด เฮาก็เก็บไว้กินตอนเช้าได้ ต้องบริหารเงินดีๆ ครับ เวลาเฮามาอยู่ต่างประเทศ หาเงินประเทศอื่น บ่คืออยู่บ้านเฮาแล้วเนาะ บ้านเฮาข้าวเต็มเล้าเลยครับ หาแต่แนวกินนั่นละ บ่ได้ย้านบ่มีกินได้บ้านเฮา แต่ว่ามันหาเงินยากเดี๋ยวนี้เนาะ เรทเงินมันแพง บ่คือสมัยแต่กี้เนาะ บ้านเฮามื้อหนึ่งค่ำมาก็มีแต่หาแนวกินนั่นแหละ อยู่นี่บ่ได้ ต้องจัดการเงินให้ดีๆ แนวใดมันสิเก็บเงินได้เนาะ บริหารเงินดีๆ โลดนะ คันคิดสิมาอยู่เนี่ย บ่ใช่เฮาอยู่ตัวคนเดียว เฮาเพิ่งพาไผบ่ได้นะ จะไปคิดสิเพิ่งพาคนอื่นมันเป็นไปบ่ได้ ต้องพยายามเพิ่งพาตัวเองให้ได้หลายที่สุด อิ่มแล้วตอนนี้ พยายามกินให้มันเบิดนี่ เสียดาย โอเคครับ คลิปนี้ก็สิจบแต่เพียงเท่านี้เนาะ กินข้าวมื้อนี้ มาฟังบ่าวไมจ่มกินข้าวไปนำ จ่มไปนำ เริ่มเฒ่าแล้วล่ะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมพ้อกันคลิปหน้า กดติดตามช่องไมบ่าวลาวไว้ เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปดีๆ หรือว่าคลิปใหม่ๆ จากช่องไมบ่าวลาวครับผม ก่อนที่จบก็อมมือก่อน แต่คาวยังน้อย